อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่เก้าหนึ่งห้าแปดศูนย์หกห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ อ่าไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ่ะแบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่จ๋าพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่นี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งล็อกเก็ตนะคะพี่จ๋า หลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นล็อกเก็ตค่ะ หลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋ามาพร้อมกันเลี่ยมล้อมเพชรนะคะพี่เก่าสวยค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายปีศูนย์ห้าค่ะพี่นี่ค่ะเป็นรุ่นหนึ่งเขาเขียนมานะคะพี่จ๋าพระธาตุน้อยพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าค่ะพี่นี่ค่ะ มาแบบนี้พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่พี่สุดคุ้มค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะคะอ่ะนี่เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายปีศูนย์ห้า สามร้อยบาทหมายเลขที่เอ่อสองค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังมีร่องรอยเหมือนเป็นการตอกโค้ดนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปด สามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะหมายเลขที่สี่เป็นพระวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋า ปากน้ำนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ด้านหลังด้านข้างนะคะพี่จ๋าเนื้อหาหลังนะคะพี่ยันหลังชัดสวยนะคะพี่จ๋าพระวัดปากน้ำสามร้อยบาทหมายเลขที่เอ่อสี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยค่ะพี่พี่อ่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่พ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้านะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่เก่าสวยหมายเลขห้าค่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าเป็นราหูนะคะพี่ พระราหูเนื้อผงนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักนะคะพี่องค์นี้เป็นเนื้อผงเบาๆเก่าสวยนะคะพี่ ด้านหลังมีเป็นยันนะคะพี่จ๋า ราหูเนื้อผงลงรักนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลอกล่อนของลักมีอักขระลายยันด้านหลังค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่ๆแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดเป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋า ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่พระขุนแผนค่ะ ขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการฝังตะกรุดนะคะพี่มีร่องรอยการฝังตะกรุดสองดอกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าเป็นสมเด็จปกโพค่ะพี่จ๋าปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าใบโพเก้าใบนะคะพี่ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันค่ะพี่ เหมือนมีเป็นหมายเลขสามเก้าอยู่ด้านล่างนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขเก้า สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะพี่องค์ใหญ่เป็นพิมพ์ยืนนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่พี่หมายเลขสิบ สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า ด้านบนมีร่องรอยการอุดเก่าๆนะคะพี่หลังสวยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าอุดเก่าสวยเลยค่ะพี่หมายเลขสิบเอ็ดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋าขี่หนุมานนะคะพี่หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานหมายเลขสิบสองค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสามเป็นเหรียญจอบใหญ่ค่ะพี่จ๋าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขที่สิบสามค่ะสิบสี่เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋าเหรียญชินราชอินโดจีนนะคะพี่ เหรียญชินราชอินโดจีนค่ะเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋าอ่ะอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่นะคะพี่สิบห้านะคะจะเป็นพระปิดตาหลังแบบพร้อมเลี่ยมค่ะ ปิดตานะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักปิดทองนะคะพี่หลังแบบมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พระปิดตานะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบห้าค่ะอ่ะสิบหกนะคะพี่ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาพร้อมการเลี่ยมค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าสิบเจ็ดเป็นเอ่อ สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะคะพี่พ่อแฉ่งวัดบางพังนะคะพี่จ๋าขี่หนุมานนะพี่องค์นี้ค่ะ สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะคะพี่ขี่หนุมานค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ อ่ะสิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อแฉ่งเช่นกันค่ะพี่สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งขี่สิงห์นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะคะพี่หมายเลขที่สิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะพี่หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะพี่จ๋าพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองพันห้าร้อยสามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ด้านหลังมาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้านะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่จ๋าปู่ขาววัดหลักสี่สองสี่หกเก้าค่ะเป็นเหรียญพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ขาวค่ะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะอักขระลายยันต์ด้านหลังได้ประมาณนี้ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะคะพี่ กิ่งเก่าเนื้อทองผสมค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่จ๋าอ่านี่เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นสมเด็จปกโพค่ะพี่ สมเด็จปกโพหลังยันนะคะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลังยันสามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋า เหรียญเจริญพรบนนะคะพี่หลวงปู่ทิมค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ ปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานปีหนึ่งแปดค่ะพี่ หลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หลวงปู่ทิมนั่งพานปีหนึ่งแปดค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะอ่ะยี่สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้าใต้ฐานมีรอยจานสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะยี่สิบหกเป็นรูปถ่ายครูบาศรีวิชัยค่ะพี่ เป็นรูปถ่ายติดกระจกนะคะพี่จ๋า สองหน้านะคะพี่มีมาแบบนี้นะคะพี่จ๋ารูปถ่ายครูบาศรีวิชัยหมายเลขยี่สิบหกค่ะติดกระจกเป็นสองหน้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นพระมเหสวนนะคะพี่จ๋ามเหสวนเนื้อทองผสมหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระมเหสวนเนื้อทองผสมค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋าลงยาต่อโค้ดค่ะพี่ เสมาปู่หมุนลงยาต่อโค้ดสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหลวงปู่หมุนอายุหนึ่งร้อยหกปีค่ะพี่ ปู่หมุนวัดบ้านจานหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมค่ะสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่นี่ค่ะ อ่ะหมายเลขสามสิบค่ะพี่เสมาปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเป็นกระไหล่ทองค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบนะคะพี่จ๋าสามสิบเอ็ดเป็นพระกุกระต่ายแกบนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่พระกุเนื้อชินกุกระต่ายแกบนะคะพี่จ๋าเป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นพระกุกระต่ายแกบหมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะสามสิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะ ปิดตาเนื้อโลหะพิมพ์สามหน้านะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะพี่พระปิดตาเนื้อโลหะหมายเลขสามสิบสองค่ะอ่ะสามสิบสามเป็นพระหูยานนะคะพี่จ๋า หูยานเนื้อชินมีร่องรอยการลานของเนื้อนะคะพี่ พระหูยานเนื้อชินนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเนื้อหามีร่องรอยการลานต้องแจ้งพี่ๆก่อนนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบสี่เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่วัดเกตชโยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ สมเด็จเก่าวัดเกตนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสามสิบสี่ค่ะสามสิบห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการเอ่อลงรักแดงๆนะคะพี่แดงๆมาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหาเก่าๆหนุบหนับนะคะพี่จ๋ามีเม็ดมวลสารมาประปรายค่ะพี่อ่ะสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะพี่นะแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่นะคะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าสามสิบหกเป็นสมเด็จแซยิดนะคะพี่จ๋าแขนหักศอกค่ะ สมเด็จแซยิดนะคะพี่แขนหักศอกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสามสิบหกค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า